สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดดวงสองราศีหลังราหูย้าย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ดวงโชคลาภพุ่งจังหวะดีนาทีทองเงินไหลมา หมอบอยเคลียร์ชัด เปิดดวงสองราศีหลังราหูย้ายใหญ่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ดวงโชคลาภพุ่งทะลุฟ้าจังหวะดีนาทีทองเงินไหลมา เข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ คือราหูย้ายครั้งใหญ่ สิบเจ็ด ตุลาคม โดยทางด้านดวงชะตาของแต่ละราศีเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน ล่าสุดทางด้านหมอบอยเคลียร์ชัด นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังเปิดดวงสองราศีดวงโชคลาภพุ่งทะลุฟ้าจังหวะดีนาทีทองเงินไหลมา โดยทางด้านหมอบอยเคลียร์ชัด เปิดคำทำนายดวงชะตาผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าดาวราหูย้ายใหญ่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ราศีพฤษภ ดวงโชคลาภพุ่งทะลุฟ้า ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ โดยเฉพาะดาวพระราหูส่งผลดีอยู่ตำแหน่งนี้นานทีปีหนจะเกิดขึ้นสักครั้ง ตลอดเวลาถึง สิบแปด ปีเลยทีเดียว เริ่มต้นและลงมือทำสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณชั่วข้ามคืน งานรุ่งโรจน์ เงินเข้ารัวๆ โชคใหญ่จะมาเยือนเป็นเศรษฐีสมความตั้งใจ สอง ราศีธนูจังหวะดีนาทีทอง เงินไหลมาเรียกว่าเป็นโอกาสที่จะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆ หากมองเชิงจิตใจซึ่งอาจมีความกังวลใจทุกข์ใจเบื่อหน่ายท้อแท้ ขอให้สบายใจได้ ดวงดาวส่งผลดี เกิดความมั่นคงทั้งรายได้และที่สำคัญทั้งงานที่จะเริ่มต้นใหม่ งานเก่าๆมีความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จเกินคาด ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ